ดีครับมโนกนอกครับ มีเรื่อง มาเล่าฮะเมื่อวาน วันที่7 สิงหานะที่เขามีม็อบของพวกรีเดมพวกไอ เยาวชนปลดแอกแล้วก็มีพวก ป้าป้าลุงลุงเสื้อแดงแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยฮะ ไปม็อบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฮะอันดับแรกนะแต่ก่อนเข้าไปเนี่ยก่อนเที่ยงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาแล้วพวก ปราบปราม ม็อบมากันเพียบฮะ38กองร้อยฮะมาดักอยู่แล้วก็ มาไล่ ตั้งแต่เที่ยงนะฮะไล่ประชาชนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไล่ก็ ไล่แล้วก็ ยิง นู่นนี่นั่นฮะบาบาบาแล้วก็ ไอเด็กพวกนี้ก็เลยย้ายมาที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฮะ ก็มาที่นี่มาชุมนุมกันเยอะฮะเยอะมีคาร์ม็อบมีแสดงมาเยอะมาถึงปุ๊บ ก็เคลื่อนไปที่ดินแดงพอดินแดงนี่มันก็เกิดเรื่องฮะเกิดเรื่อง เพราะว่าไอ้ตำรวจพวกปราบฝูงชนก็มาดักอยู่แล้วสี่แยกดินแดงก็ยิงกันที่หมายเลย แล้วก็ใช้ความรุนแรงฮะตรงๆเลยยิงแบบ ไม่เลือกหน้าอินหน้าพรหมแล้วก็ขึ้นไปยิงข้างบนด้วยยิงบนสะพานยิงบนตึกโยนลงมาบนตึกมีหลักฐานหมดตอนนี้มีคลิปหมดฮะไปไล่ดูแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ ผมก็คิดว่าดีนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีมือถือเรานี่ถ่าย แล้วก็หลักฐานเพียบฮะว่าใครเป็นคนเผารถตำรวจ อยู่ดีๆรถตำรวจมันฝ่ามาได้ไงฝ่าฝูงชนเข้ามาในนี้แล้วก็มาอยู่ดีก็เผาเนี่ย คนธรรมดาเผาไม่ได้ฮะเราเผาง่ายมากปุ๊บปุ๊บไฟลุกท่วมจนเละหมดนะฮะเหลือแต่ซากนะฮะแล้วก็มีหลักฐานด้วยใครเป็นคนเผานะฮะมีกองกำลังจัดตั้งมานั่งรถบัสมาเลยใส่หมวกขาวหมวกเหลืองเนี่ยแล้วก็ดูก็รู้ฮะไม่พวกเด็กๆแน่นอนแล้ว ก็มีการถือธงรีเดมไปใกล้ๆที่เผานะแล้วก็ไปแสดงสัญลักษณ์ก็กล่าวหาพวกรีเดมกล่าวหาพวกเด็กๆแล้วเด็กมันก็คึกนะมันพอมันโดนกระทำมากมันคึก ก็ไม่โทษมันหรอกเพราะมันก็เลยไปโพสเลยโพสตอนบ่ายๆตอนเผาหมดเอ้ยแบบสะใจนู่นนี่นั่นคือโพสด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการอ่ะโพสสะใจอ่ะเหมือนกับว่าเห็นไหมล่ะประชาชนเอาคืนประมาณนี้ฮะทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำ กลับไปรับ ไป คล้ายๆว่า เข้าใจนะวัยรุ่นอ่ะบางทีผมก็โมโหนะแม่งสะใจหายประมาณนั้นน่ะแต่จริงๆเราไม่ได้ทำไงมันก็เลยโดนด่าบาบาบาโดนด่าเละเทะเลยก็เลยมาแก้ข่าวแล้วแถลงข่าวแล้วแต่ผมว่าก็โอเคนะเพราะว่าเมื่อวานมีแกงเทโพเพราะว่า ถ้าไปแถวราชวังแถวหนามหลวงแถวนั้นเป็นเรื่องแน่เพราะเขาเอา รถน้ำมัน มาวางรอบแนวนะฮะเนี่ยถ้าเกิดว่า ดื้อดึงจะไปจริงๆกับผมว่ามีเรื่องฮะมีการย่างสดแน่ฮะก็เลยเก็บมาเล่าฮะว่าตอนนี้เนี่ยดีฮะประชาชนมีกล้องทุกคนนะมีอะไรถ่ายเป็นหลักฐานเพียบฮะตอนนี้ใครเป็นคนเผารถตำรวจนะฮะมีหมดก็ อยากรู้ก็ไปเสาะดูแล้วกันฮะผมขี้เกียจเล่าเอาง่ายว่า ทุกวันนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองครับโปรเทคตัวเองแล้วเป็นห่วงทุกคนครับแล้วก็ขอให้ประชาชนจงเจริญครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยออกบ้านใส่แมส2ชั้นเลยแล้วก็เข้าบ้านอาบน้ำสระผมแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยก็ดูข่าวว่าจะใส่ร้ายอะไรอีกครับสวัสดีครับมโนครับ